เอาหนูชื่ออะไรลูก
น้องลำเพลินค่ะ
อุ้ยมันคือหลาน
น้องลำเพลินนี่เป็นลูกใครครับ
เป็นพ่อ เป็นลูกของพ่อค่ะ
พ่อชื่ออะไรคะ
พ่อโจค่ะ
โอ้ยบัดนี้แต่มันหลานไทยบันไพจนเหนือเนาะ
ลูกพ่อโจค่ะ
ลูกพ่อโจแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ชื่ออะไรคะ
อนงนุชค่ะ
โอ้แล้วหนูขึ้นมาหนูร้องเพลงได้ไหมเนี่ยคะ
ร้องได้ค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดของพ่อโจนี่เพลงอะไรคะ
จบแบบโอเทค่ะ
อยากฟังบ่อยากฟังหลานขอยร้องบ่
แล้วร้องว่ายังไงพ่อโจร้องว่ายังไงจบแบบประเทศเอา
หน้าตาโอ ข้าพ่อโต ว่าจะจุมเข้า มาตกลงแล้วนี่คำว่าเราคือแอบมีเขาตัวเราหาก
โอ้ กล้าออกมากล้าร้องอีหลีเนาะ
อยากออกมาตัวพอ
ฮะ
อยากออกมาขอยว่าวิวันนี้ไม่ใส่มงกุฎกลับขึ้นไม่ใส่มงกุฎมาแต่บันแท้
จังออกมาเลย
เออ
นี่ก็คือเพลงพ่อโจส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้กี่ล้านแล้วลูก2
จ้า
ล้านแล้วใช่ไหม
แม่นค่ะ
ยังมีเวลาอีกจะพี่น้องเด้อนะครับขอแค่2 ล้าน 5 2 ล้าน
2 ล้านฮะ
5พ่อโจกับพ่อนนท์ก็จะเสียท้องให้
เดี๋ยว เต็มเลย
กับงานเพลงนี้ตอนอีหลาน้อยยืนร้องอยู่ถึงหอกระจายข่าว
ค่ะ
ขอฟังจากท่อนหนึ่งนี่แหละเพลงจบแบบพอเทเวอร์ชันนี่แหละพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ทีหนึ่งเอามันกำลังแต่งงานอยู่ทั้งพุ่นหลายมันกำลังแต่งงานทั้งพุ่นเลยเอาเลยปะเนี่ย
สวยแล้วมงกุฎสวยแล้ว
เริ่มได้ปะคะ
เอาพุ่นเฮียนเขากำลังจัดงานอยู่พุ่นเอาหอกระจายข่าวเลยปะเนี่ยเอา
โอเคค่ะ ย่านอายอายคนสั่งมาลงสน เอามันถือบ่
โอ้ย
ต้องถามน้องลำเพลินนี่
ถูกไหมคะถูกไหมคะพี่
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ก็ถือแล้วมูเจ้าเป็นพี่กับน้องกันไปเนาะ
มันขึ้นจากใดก่อน
คนละเพลงเนี่ยเนาะ ผู้น้องกันยังมาถือเซยอยู่
<laughs>
เป็นสุพร้อมเพียงเฮี้ยงหนากันคักซะ
เอามันกำลังแต่งงานกันอยู่ใบไม่ได้เลย
ค่ะ มืออายกินดองสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายน่ะนั้นเคยทำให้เสียใจ
หน้าตา โอ
โอ้ยอันผู้ร้องกะร้องเป้าตาแดงกะเป้า
กับงานเพลงจบแบบว่าเทพี่น้องยังมีเวลากดอยู่นะครับหน้าตางงๆแหละผู้หนึ่งเขาหอดพูดเขาห้องหอกระจายข่าวพอแห้งแล้วและกับเงินงานเพลงที่1 วัน 3 ล้านวิวกับงานเพลงขอจักท่อนหนึ่งคือกัน นี่แหละกางเกงขาดเข้านี่แหละ
ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นหง
หากัน ดัง
แม่เวอร์ซักลงแล้วผลลำเพื่อนพุ่นน่ะ
โอ้ย ปีหน้ามันสิได้จ้างผู้อื่นมาห่วมติสู
พี่กำลังหากินสองคนกลุ่มเลยมันบ่
เป็นหมอลำเบิร์ดเฮียนวะนี่แม่ แม่เป็นผู้ใจายค่าโตลูกเป็นหมอลำเบิร์ดทุกคน